เรามองว่ามันห่างเหินกันมากขึ้นนะ มันเหมือนมันจะใกล้กัน แต่มันกลับกลายเป็นว่าเราไม่ได้คุยกันเลยอะคุณครูเมื่อก่อนจะเรียกเรากลับมาเข้าคาบเรียนต่อ ต้องเพื่อนเธอนายคมกริตไปตามจันทรัตน์กลับมาที่ห้องสิ เดี๋ยวนี้คือเขาไม่ลุกไปตามนะ เขาพิมพ์เรียกหรือไม่เขาก็โทรหา แต่ถ้าเราเป็นเสียงเสียงหนึ่งได้อะเราอยากให้มันไม่ใช่แค่ว่าต้องแสดงความรักกันเท่านั้นถึงหันมาสนใจกัน หรือต้องมีเรื่องโกรธหรือขัดแย้งกันเท่านั้นถึงหันมาสนใจกันอะมันอยากให้เป็น บรรยากาศที่กินข้าวก็นั่งพูดคุยกัน ถามความ รู้สึกถามสารทุกข์สุขดิบกัน นี่แหละคือการเป็นคนหรือการเป็นมนุษย์ที่แบบได้ใช้ชีวิตจริง ๆ ซึ่งมันกำลังจะหายไปเพราะเทคโนโลยีมันมาครอบงำอะลองวางมือถือดูแล้วลองคุยกับคนมากขึ้นดู แค่คนตรงหน้า เราอยู่กับเขาจริง ๆ มองตากันได้ยินเสียงเขาจริง ๆ ได้รับรู้ถึงความรู้สึกเขาจริง ๆ บางทีปัญหาที่เกิดขึ้นอ่ะ มันอาจจะหายไปก็ได้นะ เทคโนโลยีปัจจุบันนี้มันทำให้คนเข้าหากันง่ายขึ้น หรือทำให้ห่างเหินกันมากขึ้นสำหรับเราเนาะ